สวัสดีชาวกันย์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 21 สิงหาคมนะคะ คุณได้ไพ่4เหรียญนะคะ เขาได้ 5 ถ้วยนะคะ วันนี้นะคะความสัมพันธ์สำหรับใครที่ห่างเหินกันไปแล้ว หรือว่าเลิกรากันไปแล้ว มีโอกาสที่จะกลับมาคิดถึงกันนะคะ ตัวคุณได้4เหรียญก็หมายถึงคนที่เหมือนกับเริ่มเห็นคุณค่านะคะของคนรักเก่า หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะที่เคยมีในอดีตแล้วก็ต้องห่างเหินกันไป ส่วนตัวเขาได้5ถ้วยก็หมายถึงคนที่เสียใจนะคะ รู้สึกเสียดายนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่เคยดีแล้วก็ต้องแยกกันไปนะ พลังงาน separation แล้วก็ไพ่ yes นะคะ ตรงนี้อย่างที่เมย์บอกว่ามันก็เหมาะกับคนที่แบบว่าเคยมีความรักที่ดีแล้วก็ห่างเหินกันนะคะ ตอนนี้ separate กันอยู่ แต่ว่าคนทั้งคู่ยังคิดถึงกันนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะกลับมานะไพ่ yes ก็หมายถึงการอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ลองให้เวลาตัวเองสักพักหนึ่งแล้วก็ถ้ายังคิดถึงกันอยู่ก็ลองติดต่อกันนะคะ ก็อาจจะสมหวังนะ เพราะว่าทั้งคู่ก็ยังคิดถึงกันนะคะ